สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องนะครับอ่ารอบเย็น มาอีกเช่นเคยนะครับ รอบเย็นของเราเป็นรอบจับคู่สามร้อยนะครับ เป็นพระที่ต้องใช้ว่าเป็นพระหลากหลายอีกเช่นเคยนะครับ เป็นพระหลักๆนะครับเดี๋ยวให้พี่ๆได้รับชมดูนะครับ อาจจะมีความลึกลับบ้างนะครับ อย่างเช่นพวกพระกุนะครับเพิ่งได้มาก็จัดให้เลยนะครับนะพี่ๆท่านใดที่มีความรู้ความสนใจเกี่ยวกับพระกุนะพี่นะพี่ๆสามารถจับคู่ได้นะครับ จับคู่สามร้อยบาทพร้อมส่งไม่มีค่าจัดส่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ มาเดี๋ยวผมเริ่มให้เลยแล้วกันพี่นะครับสำหรับในชุดนี้อาจจะเป็นต้องใช้คำว่าชุดลึกลับนิดนึง นะครับ มารายการแรก รายการแรกนะพี่นะเป็นทรงพลใหญ่บ้านกลางอย่างเงี้ยพี่ แต่ผมว่าก็ไม่ลึกเท่าไหร่นะนะเป็นน่าจะเป็นพระสากลนะครับอ่าอย่างเช่นบ้านกลางนะครับ นี่แกร่งเลยนะครับแล้วดูดิไหมพี่ไอ้กวดรอยเป็นเม็ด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 นะครับนะครับด้านในลึกๆมีคราบความเก่านะครับ ทรงพลใหญ่ นี่แหละพี่นะครับสิ่งที่ต้องการนะครับสิ่งที่ตามหาเนื้อแกร่งมากนะครับ เอาคู่ละนะครับจับคู่เหมือนเดิมนะครับ จับคู่สามร้อยบาท รอยปาดเดิมครับพี่รอยปาดความแห้งความเก่าธรรมชาติโดยรวมครับพี่ เห็นไหมนะครับคมชัดลึกไม่ใช่เนื้อดินใหม่นะน้ำเนื้อดินใหม่ไม่เอาอยู่แล้วนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นซุ้มระฆังนะครับพี่พี่จ๋าเป็นพระเนื้อชินครับพี่ซุ้มระฆังองค์นี้ต้องใช้ว่าซุ้มเก่าเก่าเก่าจริงครับพี่ เก่าและอยู่ในเลี่ยมเดิมนะครับคืออาจจะมีความเก่าความก่อนหลุดล่อนตามกาลเวลานะครับ อันนี้เป็นซุ้มระฆังนะครับ ซุ้มระฆังเนื้อชินพี่ๆท่านใดที่มีความรู้แนวนะมีความรู้ความเชี่ยวชาญนะครับ ซุ้มระฆังแบบนี้ดูง่ายนะเนื้อเขาชัดเจน เนื้อเขามีความดูง่าย ชัดเจนและดูง่ายพี่นะครับรอยแขวนรอยใช้ธรรมชาตินะครับ เอาคู่ละสามร้อย คู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็บ้านกลางอีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้จะใช้ช้ำหน่อยนะครับ ที่เขาเรียกกันว่านะครับสำหรับองค์นี้นะที่เขาเรียกกันว่าเป็นพระอ่าต้องใช้ว่าอะไรเดียเป็นพระที่เนื้อแบบฉ่ำๆเนี่ยเห็นไหมนะเนื้อเขาจะฉ่ำๆไปนะ ธรรมชาติ นะครับเขาเรียกว่าเถาวัลย์เลื้อย เนี่ยพี่ลองดูเนื้อดิเถาวัลย์เลื้อย สวยจริงเก่าจริงเดิมจริง นะครับเถาวัลย์เลื้อยนะสวยจริง เก่าจริง เดิมจริง นี่ครับธรรมชาตินะครับเอาสามองค์เอาไป คู่ละสามร้อยบาทนะครับพี่พี่อ่าคู่ละสามร้อยบาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อชิน จริงๆอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นพระลพบุรีดูหน้าดูตาเด็ นะพี่ๆลองดูหน้าดูตานะครับดูเนื้อที่มีความเก่าความแห้งนะครับด้านหลังจะเป็นหลังลายผ้า นะครับพี่ๆด้านหลังจะเป็นหลังลายผ้า ลึกแห้งเก่า ดูเนี่ย มือนี่นิ้วเป็นนิ้วโอ้โหเนี่ยมือนี่เนี่ยดูนิ้วเนี่ยนิ้วเป็นนิ้วนะครับ อันนี้ ลึกแห้งเก่านะครับลพบุรีพี่ซุ้มเรือนแก้วนะเอาสามเอาคู่ละสามร้อยบาทนะครับเจ้าองค์ละสามร้อยซะแล้วนะครับคู่ละสามร้อยบาทนะครับ เอ่อวัดระฆังนะครับวัดระฆังนี่จริงๆก็ขาดไม่ได้นะนะครับเป็นส่วนประกอบสำคัญนะครับดูดิ โอ้พี่ดูโซนเนื้อดิโอ้โหเด้แล้วแขวนจนแกร่งจนเลื่อมอ่ะแล้วเอางี้ว่าแขวนจนแกร่งจนเลื่อมอ่ะพี่นะครับสำหรับวัดระฆังนะ โอ้ด้านหลังนี่กระดานแบบแผ่วบางมากดูเนื้อดิ หลังกระดานแบบแผ่วบาง แขวนจนแบบโอ้โหพี่เอ้ยนะครับนะร่องเป็นร่องกระดานเห็นไหมร่องเป็นร่องอ่ะนะครับเนื้อสวยมาก พิมพ์ใหญ่วัดระฆังหลังกระดานแผ่วๆ คู่ละสามร้อย แล้วก็ไปได้เอ่อไกเซอร์นะครับไกเซอร์อันนี้เขาลงชาตินะครับพี่ดูนะคือผมชื่นชอบตรงที่ว่าเนื้อนะเนื้อเขาจะเป็นเม็ด นะครับเนื้อเขาจะเป็นเม็ดมวลสารเลยพี่ เม็ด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 พี่นะนะครับทั่วทั้งองค์พระจะเป็นเม็ดมวลสารทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็มีร่องรอยการลงชาติปิดทอง สำหรับไกเซอร์นะ มีร่องรอยการลงชาติปิดทอง ไม่ดูดิ เห็นไหมมีร่องรอยการลงชาติปิดทอง บอกแล้วว่าธรรมชาติ นะครับไกเซอร์นะ คู่ละสามร้อยนะครับไกเซอร์คู่ละสามร้อยบาทนะครับ มาต่อกันนะสำหรับรายการต่อไปนะครับองค์นี้ครับพี่นะเลี่ยมเก่าเลี่ยมเดิมนะครับต้องหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอน นะครับพี่เลี่ยมเก่าเลี่ยมเดิมนะครับต้องหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนครับพี่ อืม นี่หล่อโบราณจริงๆนะครับพี่ๆสามารถจับคู่ได้นะนะหล่อโบราณแบบนี้นะเป็นหล่อโบราณที่ธรรมชาติ จับคู่สามร้อยบาทอีกเช่นเคยนะครับในช่วงรอบเย็นนะครับ เหรียญหล่ออีกนะครับอันนี้จะเป็นของหลวงปู่รอดนะครับวัดบางน้ำวนครับพี่นะเป็นเหรียญหล่อแซยิดนะครับนะเนื้อหากระแสธรรมชาติคราบความเก่าร่องรอยการหล่อโบราณนะครับคราบเบ้าหลุมกวดนะครับเม็ดผดเม็ดเดือดทุกๆอย่างอ่ะมันครบเลยพี่นะครับองค์ประกอบในการหล่อโบราณนะครับของเขานี่ครบจริงๆนะ ดูกระแสโลหะได้เลยพี่นะครับยืนยันด้วยกระแสโลหะและเนื้อพระ จับคู่สามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะแล้วก็ซุ้มกอนะอันนี้เลี่ยมแดงมาเนื้อด้านในดูเลยโอ้โหพี่เอ้ยฉ่ำนะครับอ่าเนื้อด้านในพี่นะบอกคำเดียวเลยพี่ฉ่ำนี่ดูดิ นะครับอันนี้ซุ้มกอกำแพงเพชร เก่าเดิมนะครับอ่าเก่าเดิมและธรรมชาติ ซุ้มกอกำแพงเพชรเอาจับคู่ได้นะครับดูเนื้อเนื้อเอยแร่มะขามเอยความลึกของซอกแขนเอยครับพี่หน้าตาไม่มีผิดพิมพ์ คู่สามร้อยบาทนะครับคู่ละสามร้อยบาทนะพระสายเหนือบ้างไหม นะครับบางอย่างเราต้องจัดที่พี่พระสายเหนือแบบนี้นะพี่นะนะพระเลี่ยงลำพูนครับพี่นะครับพี่พี่จ๋าความคมความแห้งเนื้อพื้นผิวพระเลี่ยงลำพูนนะนะครับแหมความกระชับทุกสัดส่วนนะครับเนื้อหา นี่พี่นะความกระชับทุกสัดส่วนและเนื้อหานะเอาไปคู่ละสามร้อยบาทนะครับ คือในราคาที่แบบจับคู่มันเป็นราคาที่ต้องใช้ว่าสุดคุ้มนะอย่างเช่นผมไปได้อ่าวัดเกตตรงนี้มาพี่ดูเนี่ยพี่ดูเขาใช้มาเนี่ยโหเนื้อแบบเขาเรียกอะไรเนื้อน้ำตาลปี๊บอะพี่เคยเห็นน้ำตาลปี๊บไหมที่เป็นก้อนๆเป็นปึกๆอะน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปึกน้ำตาลอะไรนะพี่น้ำเหมือนกันเลยเนี่ย นะครับส่องยิ่งส่องยิ่งหวานนะครับว่ายิ่งส่องยิ่งหวานนะครับดูดิเนื้อออกโซนน้ำตาลเลยพี่ แต่เขาแขวนมานะพี่นะนะมันก็อาจจะช้ำๆช้ำๆหน่อยนะครับอ่าช้ำๆและช้ำๆหน่อย แต่ธรรมชาติเดิมจริงๆเนี่ย เอาไปจับคู่ได้พี่จับคู่สามร้อยนะครับศึกษาและสะสมไปพร้อมกันนะครับพี่พี่จ๋าศึกษาและสะสมไปพร้อมกันนะครับแล้วก็ชินราชเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูดิ ชินราชหูพี่ความอลังการของเขานะเนี่ยสุดยอดความสวยอะนะครับนะได้ทั้งพุทธคุณได้ทั้งพุทธศิลป์ครับพี่ได้ทั้งศิลปะความงดงามนะครับอ่าได้ทั้งพุทธคุณได้ทั้งพุทธศิลป์และได้ศิลปะอันงดงามนะครับความแห้ง นะครับความแห้งที่ติดตามซอกนะครับพี่อ่าความแห้งที่ติดตามซอกเนี่ย เป็นอะไรที่มีความชัดเจนมาก เห็นไหมเป็นอะไรที่มีความชัดเจนความสวยความเก่านะครับอันนี้ด้านหลังมีมีเหมือนจะเป็นก้อนอะไรไม่รู้หนึ่งก้อนนะในตรงนี้นะ คือผมก็เพิ่งได้มาเหมือนกันพี่นะครับแล้วเนื้อสวยมาก คู่ละสามร้อยบาทนะครับคู่ละสามร้อยเหรียญ อย่างเหรียญแบบนี้นะพี่นะเขาเรียกว่าเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับเหรียญรุ่นแรกนะช้ำหน่อยครับพี่นะแต่ประสิทธิภาพยังคงเดิมนะครับอ่าช้ำหน่อยนะพี่นะแต่ประสิทธิภาพยังคงเดิมครับพี่นะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม สุดจริง นะครับพี่พี่ยาสุดจริง เอาไป คู่สามร้อยนะเพราะเงินรุ่นแรกนะวัดดอนยายหอมมาพี่บนตัวตอกนะครับอ่าบางขุนพรหมอันนี้ฐานคู่นะครับฐานคู่บางขุนพรหมครับพี่พี่ดูพิมพ์เลย โอ้คาบกุนี่หนาแน่นนะครับนะและแน่นหนานะมาคาบกุที่หนาแน่นและแน่นหนานะครับแน่นจริงๆ โอ้ยปึ๊กเลยพี่เห็นไหมเออปึ๊กเลยพี่เห็นไหม เนี่ย นะครับไม่ต้องอะไรมากมายเลยพี่ดูแค่คาบกรุนี่ก็กินขาดแล้วนะครับพี่พี่ดูแค่คาบกรุนี่ก็กินขาดแล้ว แน่นมาก คู่ละสามร้อย นะครับคู่ละสามร้อยบาทนะครับพี่ลองดูสไตล์หน้าพระเลยโหสุดยอดนี่องค์นี้เนี่ยองค์นี้พิมพ์ใหญ่อันนี้เป็นกรุเก่านะพิมพ์ใหญ่พี่ บางขุนพรหมครับพี่นะครับพิมพ์ใหญ่กรุเก่า คาบกรุเขาจะไม่หนามากนะครับออกบางๆหน่อยนะครับแต่ ความแห้งความเก่ามวลสารนะครับต้องชัดเจนและเป็นธรรมชาตินะครับต้องชัดเจนและมีความเป็นธรรมชาติที่ความลึกมวลสารคราบความเก่าต่างๆและร่องรอยคราบกุที่หนาแน่น ถึงจะไม่ได้แบบเป็นขนาดเหมือนแบบเป็นกูใหม่แต่นี่คือกูเก่าแน่นอนพี่เอาไปคู่ละนะครับจับคู่ได้นะจับคู่สามร้อยบาทนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับอันนี้เป็นหนองหลวงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมือเห็นไหมมือความคมนะครับพระหล่อโบราณเนี่ยพี่ต้องมีความกระชับนะจะไม่หล่อบวมๆบึนๆเหมือนรอยถอดนะครับมันต้องมีความคมความกระชับไม่ว่าจะเป็นมือเป็นเท้าเป็นฟอนต์ตัวหนังสือนะครับหน้าตาเส้นคอเห็นไหมมันจะมีเอ่อเขาเรียกธรรมชาติรอยหล่อโบราณนะครับเป็นเป็นธรรมชาติและร่องรอยการหล่อโบราณ เก่าและเดิมและเป็นธรรมชาติ เอาไปคู่ละนะครับน้องหลวงนะคู่ละสามร้อยนะครับผมว่าเป็นราคาที่สุดคุ้มนะแล้วก็องค์นี้วัดเกตครับพี่นะครับ พี่ดูเขาปิดทองไปนะอันนี้คือร่องรอยการปิดทองแบบเป็นธรรมชาติพี่ดูเนี่ย อ่าพี่ดูคราบทองเนี่ย แนวร่องรอยการปิดทองที่เป็นธรรมชาติหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าชั้นครับพี่และมีร่องรอยการปิดทองเนี่ยนะลงรักปิดทองแบบธรรมชาตินะพี่เนื้อเนี่ยเป็นเนื้อมวลสารนะพี่นะเนื้อออกโซนแกร่ง นะครับเนื้อออกโซนแกร่งและเป็นเนื้อมวลสารนะครับเก้าชั้นนะด้านหลังนี่ทองบางๆพี่ทองบางทองเก่าทองแบบคลาสสิก นะครับพี่พี่ทองบางทองเก่าทองแบบคลาสสิกครับพี่ เอาไปคู่ละนะครับคู่ละสามร้อยบาทนะครับคู่ละนะแล้วก็องค์นี้เป็นปู่ทิม นะครับพี่ดูนี่ดูความเฉิดฉายดูความเก่านะครับดูคราบทองที่แบบเบาๆบางๆนะครับแล้วมีคราบเหมือนคราบร่องรอยการลงกู่ปีหนึ่งเจ็ดอ่ะ นะครับเหมือนมีคราบร่องรอยการลงกู่ปีหนึ่งเจ็ดนะพี่ นี่ด้านหลังนี่เป็นไงดูคราบเลยเป็นไงเป็นคราบเป็นฝ้าเป็นไขเป็นชั้นเลยไหมนะครับตัวหนังสือเป็นก็เรียกตัวหนังสือนี่เป็นแท่งเลยนะ ดูดิ คู่สามร้อยบาทนะครับแล้วก็เปิดโลกนะครับเปิดโลกอันนี้น่าจะเป็นของสุโขทัยครับพี่นะเปิดโลกเนี่ยดูดิ พระเปิดโลกนะครับน่าจะเป็นอยู่ในส่วนของพี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นของสุโขทัยนะเพราะเปิดโลกแบบนี้ผมเคยเจอเนื้อดินเป็นของสุโขทัยแล้วเนื้อชินจะไม่ใช่ได้อย่างไรเล่าใช่ไหมเนื้อชินจะไม่ใช่ได้อย่างไรเล่านะครับผมดูไปที่ทางนะนะเป็นของสุโขทัย ได้หิ้งได้แห้งได้เก่าและได้ความเป็นธรรมชาติ เนี่ย เอาไป คู่ละสามร้อยสุโขทัย นะครับสุโขทัยจ๋านะครับแล้วก็องค์นี้ องค์นี้นะพี่นะนะครับองค์นี้จะเป็นมีไกเซอร์มีสององค์นะครับมีรงชาติกับมีองค์นี้องค์นี้จะโซนเนื้อแกร่งนะครับองค์นี้จะเป็นโซนเนื้อแกร่ง แบบเนื้อแกร่งจริงพี่นะจัดว่าเป็นโซนเนื้อแกร่งนะ เห็นไหมหูหน้าตาอกนะครับความเก่า นะจัดว่าเป็นโซนเนื้อแกร่งนะครับแกร่งแบบแก่ปูนเปลือกหอยอะนะถ้าพูดตามภาษาหลักวิทยาหลักวิชาการก็เป็นเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับเนื้อสมัยโบราณโบราณนะครับเนื้อออกโซนแกร่ง เนี่ยได้เดิมเลยพี่คู่สามร้อยพี่พี่สามารถศึกษาและสะสมไปพร้อมๆกันได้นะองค์นี้พี่นะครับองค์นี้เป็นปั้นกลางพิมพ์พายคู่แล้วดูเนื้อนะนี่ดูโซนเนื้อคือโซนเนื้อบางอย่างนะพี่นะนะพระเราได้มาเดิมนะครับเราเล่นให้เลยเนี่ยพี่ดูดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาพระเราเพิ่งได้มานะครับฝ้าฝุ่นละอองยังติดอยู่เลยพี่เป็นเม็ดเม็ดขาวๆนะนะครับคราบฝุ่นละอองนะยังติดอยู่เลยพี่เป็นเม็ดขาวๆเนี่ย พายคู่พี่แนวบ้านกลาง โอ้โหเนื้อนี่แบบ เนื้อนี่แบบสุดจี๊ดนะเนื้อนี่แบบสุดจี๊ดพี่บ้านกลางนะครับพายคู่พี่ๆก็สามารถจับคู่ได้พี่ศึกษาและสะสมไปพร้อมกันคู่ละสามร้อยบาทนะครับสังกระจาย อันนี้น่าจะเป็นเอ่อสังกระจายที่แบบโรงกู่พี่เป็นเทวรูปอะนะครับเขาเรียกว่าเทวรูปสังกระจายพี่ คือถ้าถามถึงความเก่าอ่ะองค์นี้ไม่ต้องพูดอะไรมากมายพี่เขาเก่าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วแต่ผมไม่มั่นใจว่าขึ้นที่ไหนนะครับเท่านั้นเองพี่นะครับไม่มั่นใจว่าขึ้นที่ไหนนะครับเป็นสังกระจายครับพี่เป็นเทวรูปเก่า นะครับเป็นเทวรูปเก่าคู่สามร้อยบาทนะครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่อันนี้เป็นเอ่อเขาเรียกว่าฐานแซมโซนก้อนมวลสารไม่ใช่โซนเนื้อตุ๊บตับเป็นพิมพ์ฐานแซม โอ้โหพี่ดูดิเอาเนี่ยเอาเนี่ยผมค้างไว้ดูเลยนะครับสิ่งที่เราสามารถที่เราเห็นมาพร้อมกันเนี่ยมันไม่สามารถบิดเบือนความเป็นจริงได้พี่ดูดิมันเป็นก้อนมีความเก่ามีความตุ๊บตับนะครับหนึกนุ่มนะครับตามหลักเขาเรียกตามหลักสากลของพระสมเด็จวัดระฆังอะ คาแป้งแน่นๆตามซอกลึกๆก็มี มวลสารไม่ว่าจะเป็นเม็ดดำเม็ดขาวเม็ดขาวขุ่นขาวใสแนบขาวสะอาดนะครับเนี่ยเม็ดซุ้มกอเก่าๆเนี่ยมีครบทุกอย่างปูไต่หนอนด้นคือทุกอย่างเขาครบอะพี่นับองค์ประกอบโดยรวมเขาครบนะครับพี่ๆสามารถจับคู่ศึกษาและสะสมได้นะจับคู่มาได้เลยพี่นับองค์นี้ฐานแซมวัดระฆังโซนเนื้อตุ๊บตับนะครับคู่ละสามร้อยบาทนะครับ เย็นนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจรายการไหนก็สายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ